เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเคล็ดลับในการล้างคราบออกจากจานชามเมลามีนมาฝากค่ะ ให้สะอาดเหมือนซื้อใหม่เลยนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ประหยัดตังค์ได้เยอะมากๆเลยค่ะ อันดับแรกเลยก็จะมาเตรียมต้มน้ำกันก่อนค่ะ สูตรที่ใช้วันนี้จะใช้น้ำ2 ลิตรนะคะ แล้วรอให้น้ำเดือดค่ะ ระหว่างที่รอให้น้ำเดือดก็มาเตรียมถ้วยชามที่มีคราบแบบนี้ไว้ค่ะ ถ้าหากมีจำนวนมากๆก็ต้มให้ท่วมถ้วยเลยนะคะ ส่วนผสมก็คูณเข้าไปค่ะสำหรับวันนี้จะใช้2ใบเพื่อสะดวกในการทำคลิปนะคะ ส่วนผสมสำหรับน้ำ2 ลิตรก็จะมีดังนี้ค่ะ เบกกิ้งโซดาใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ หรือว่าถ้าหากปาดให้เรียบก็ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ผงชูรส 2 ช้อนชาค่ะ น้ำส้มสายชู 100 ml ค่ะ แล้วเททั้ง3อย่างรวมกันค่ะ แล้วก็เทน้ำร้อนที่เราต้มไว้ลงไปเลยค่ะ เทให้เต็มถ้วยเลยนะคะ แล้วคนทุกอย่างให้ละลายค่ะ และถ้วยอีกใบก็ทำเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็จะพักไว้จนกว่าน้ำจะเย็นลงหรือว่าเราสัมผัสได้ค่ะ พออุณหภูมิของน้ำเย็นลงเราสัมผัสได้แล้วก็นำมาขัดเลยค่ะ จะขัดใส่กะละมังแบบนี้นะคะ น้ำที่แช่ถ้วยไว้ก็อย่าทิ้งนะคะ เทใส่กะละมังไว้แบบนี้ค่ะ ขัดไปแล้วใช้ฝอยจุ่มน้ำไปแบบนี้ค่ะ ออกแรงขัดด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นคราบที่ติดอยู่จะไม่ออกนะคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้เวลาขัดไม่นานเลยนะคะ คราบก็เริ่มออกแล้วสีของถ้วยก็เริ่มเป็นสีขาวสวยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ขัดแป๊บเดียวถ้วยก็ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะเหมือนใหม่แล้วค่ะ และที่สำคัญถ้วยแต่ละใบราคาก็ไม่ใช่น้อยนะคะ ประหยัดตังค์ได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมขัดตรงขอบแล้วก็ก้นถ้วยด้วยนะคะ สีเขาจะได้เสมอกันค่ะ เนี่ยค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ เหมือนใหม่เลยค่ะ แล้วมาขัดอีกใบที่เหลือค่ะ จะเห็นได้ว่ามีคราบดำๆฝังแน่นเลยนะคะ ล้างยังไงก็ไม่ออกค่ะ เนี่ยค่ะ โชว์กันชัดๆเลยนะคะ ข้างหนึ่งขัดแล้วอีกข้างหนึ่งยังไม่ขัดค่ะ แตกต่างกันมากๆเลยนะคะ อย่าลืมออกแรงในการขัดด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็มาเก็บรายละเอียดให้หมดเลยค่ะ ขอบถ้วยแล้วก็ก้นถ้วยด้วยนะคะ พอคราบออกหมดแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ถ้วยเมลามีนเหมือนใหม่แล้วนะคะ วิธีก็ง่ายมากๆ แค่ใช้เครื่องปรุงในครัวก็ทำได้แล้วค่ะ ที่สำคัญก็ประหยัดตังค์ช่วยคุณแม่บ้านได้เยอะเลยนะคะ ก็ลองไปทำวิธีนี้ดูค่ะ ส่วนผสมก็หาไม่ยากเลยนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ